สวัสดีครับผมท็อปพระเครื่องทุนนาศึกนะครับวันนี้เรา นำพระพิมพ์ สังกติ นะครับอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ของวัดบางขุนพรหมหรือว่าใหม่อมตรสนะครับเป็นกุเก่า นะครับเนื้อ ดูง่ายพระเป็นพระที่ดูง่ายหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีความสวยสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับงานแต่งพิมพ์เข้าทรงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดูง่ายยังไงแบบไหนและสวยแบบไหนนะครับผมว่าเป็นสวยแชมป์ได้เลยนะ บอกสวยอย่างนี้นะครับราคาหลักแสนบาทนะครับ บางคนตีเป็นหลักล้านล้านบาทนะครับหลายๆท่านก็ ให้ดูง่ายๆครับถ้าไม่สวยไม่นำมาพูดกันนะครับ นะครับพิมพ์ทรง นะครับก่อนแรกเราดูพระสมเด็จก็ ดูขอบเห็นไหมครับ นะครับนี่ขอบเส้นกระจกนะครับ เนื้อเกินดูง่ายๆครับเห็นไหมครับตะแคงข้างดูขอบ ธรรมชาติในการแตกร่อนได้นะครับ นะครับ มีการแต่งทรงเข้านิดนึงนะครับผิวเดิมครับผิวยังเดิมๆอยู่นะ มีคราบอยู่เห็นไหมครับมีคราบต่างๆขอซูมไปใกล้ๆนิดนึงเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับนี่ นะครับ ขอบยังสมบูรณ์ครับพระยังสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีรอยหักรอยซ่อมนะแบบนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวดูข้างกันดูเม็ดมวลสารกันต่างๆนะครับนี่มี นะครับเม็ดมีต่างๆง่ายเลยครับองค์นี้นะ ญาตินะครับ เห็นไหมครับดูซุ้มครับซุ้มดูสังเกตหูครับนะครับดูง่ายๆเห็นไหม นี่ครับ อันนี้แขนวง แขนเนี่ยเราดูวิธีการหักของพิมพ์นะครับมันจะเป็นสัดส่วนให้ดูกันครับ นะครับแล้วดูเนื้อดิ ตรงนี้มันจะเรียว แต่พระลึกแล้วก็พระที่ทันสมเด็จโตท่านนะครับจะค่อนข้างเรียวนะครับ นะครับแล้วดูขึ้นโค้งขึ้นไปครับ แล้วพี่ดูเนื้อดีกว่า อย่างปึกนะ วงแขนสวยมากๆครับสวยแชมป์ๆเลยนะต้องบอกสวยแชมป์ๆเลย อย่างนี้ต้องว่ากันที่หลัก แสนถึงล้านได้เลยนะครับ นะครับ ดูเม็ดมีเนื้อทองมี เม็ด มวลสารต่างๆครบถ้วนนะครับ ให้ดูข้างๆครับ นะครับดูเนื้อดิ โคตรมันจริงๆนะดูแล้วมันสะใจโกจริงๆนะแบบนี้นะครับ ดูง่ายๆครับชอบและสนใจยังไงก็ติดต่อมาตอนนี้มีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นเองนะครับ ถ้าสวยงามมากๆ รบกวนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เคยติดตามที่ Facebook นะครับช่วยกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ช่วยแชร์กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันนะครับ เราจะเริ่มมาทำให้ดูหลายๆรุ่นหลายๆแบบพระในตำนานนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกวันนี้สังกติหูช้างนะครับบางพรม สวยกิ๊บสมบูรณ์แบบผิวเดิมไม่มีการผ่านการล้างนะครับอยู่เดิมๆนะครับมาแบบเดิมๆไปแบบนี้มาแบบนี้นะครับ ก็ต้องว่าที่ หลักแสนได้ครับนะครับแสนได้คุยได้เลยนะครับพระดูง่ายครับพระดูตาเดียวสองตาจบได้เลยครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับดูเส้นกำกับต่างๆนะครับพร้อมสมบูรณ์มากและสมมวลดีมากเลยครับ นะครับยังไงก็ฝากเพจพระเครื่องทุกนาศึกด้วยครับเราไลฟ์สดทุกวันนะครับหน้า Facebook หน้าเพจหน้าเพจนะครับหน้าเพจพระเครื่องทุกนาศึก นะครับ1 ทุ่มนะครับทุกๆวัน นะครับยกเว้นวันพระอย่างเดียวไม่ได้แบ่งปันนะครับใครชอบหรือว่าใครชอบในสไตล์พวกเราแบ่งกันง่ายๆราคาไม่แพงมากนะครับ ให้ท่านใส่ราคายังได้เลยนะครับก็มาเจอกันที่เพจพระเครื่องยุนาศึกนะครับโปรดกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ นะครับสวัสดีครับ